เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งไทยและพม่านะครับสองนัดที่ผ่านมาผลงานแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ ทีมชาติไทยชนะออสเตรเลีย สามสอง แล้วก็ชนะกวม สิบเอ็ดศูนย์ นะครับขณะที่ยังมีสิทธิ์ยกกันหนูนะครับกองหน้าที่ยิงโอ้โหหลุดไปแล้วครับไม่ทันไรแล้วก็จิ้มลูกนี้สรันซ้ำอีกทีหนึ่ง แล้วก็ยังได้อยู่โอ้โหยังยิงไม่ได้โดนเกี่ยวลูกนี้จุดโทษเลยครับโอ้โหโทษเลยครับ
ได้จุดโทษครับ โอ้จริงๆแล้วนี่น่าจะยิงประตูได้ก่อนหน้านี้ไปแล้ว
หนูครับลุ้นประตูที่หกของเขาแล้วก็ยิงลูกนี้ไม่เหลือครับหนึ่งศูนย์
โอ้โห
ครับทีมชาติไทย
ครับ
ขึ้นนำไปอย่างรวดเร็วครับ หกประตู จากสามนัดนะครับแล้ว
ให้ตรงนี้ชิปสวยครับจังหวะนี้หลุดหรือเปล่าแล้วก็ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์แก้วครับโอ้วันนี้สอดมาได้ยอดเยี่ยมมากครับ
เมียนมาถ่ายแต่ว่างัดอาแล้วครับไม่ล้ำหน้าด้วยครับเขาหลุดไปสองคนครับเมียนมากระชากพาบอลขึ้นมาใจเย็นแล้วยิงลูกนี้เข้าไปเลย
เหมือนไม่ตั้งใจเล่นนะครับในช่วงท้ายเกม
ติดประมาทนะครับคือไปสรันสรันตัดเข้ามาตรงกลางเอาละครับได้ยิงลูกนี้ โอ้โหไม่ได้ แต่ผู้ตัดสินให้เป็นจุดโทษนะครับทีมชาติ
ได้เป็น ครับ จะเยอะพอสมควรครับ
ครับจุดโทษของไทยยิงไม่เหลือครับ เรียบร้อยครับอำนาจ นี่ก็เป็นตัวยิงจุดโทษไทยนำสองศูนย์แล้วไปแผ่วเอาครับแทงขึ้นมาลูกนี้ไม่ล้ำหน้าครับสุวสินเทียมเมืองวสินลุกไปยิงลูกนี้เข้าไปแล้วครับสี่ประตูต่อหนึ่ง โอ้โหยิงบทจะเข้าเข้าง่ายๆครับวสินเทียมเมือง
โอ้โหก็มาได้ในช่วง ต่อเวลาพิเศษนะครับสี่ประตูต่อหนึ่ง
ต่อกันแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันนะครับ ไทยเอาชนะเมียนมาไปได้
ถือว่าเสียประตูครับแต่ว่าก็ยิงได้สี่ประตูต่อหนึ่งแหละครับ
ครับ ก็เก็บชัยชนะสามนัดติดต่อกันนะครับสามนัดเก้าคะแนนเต็มนั้นน่าจะ
ครับ